ก็เกิดขึ้นมาเนี่ยมาเป็นนักบวชนักพรตโกนโล้นโกนหัวโล้น ห่มผ้ากาสาวพัส ธงชัยของพระริยเจ้านะไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วมันกันคนทำชั่วได้ไหมล่ะ จีวร ถ้าไม่ไม่กันทางใจเท่านั้นยุ่งเลย ใจกันไม่เป็นเท่านั้นถ้าเขาไม่ได้ห่ม สบงทรงจีวรแต่หัวจิตหัวใจเขามีศีลมีธรรม มีคุณงามความดีฝังในหัวจิตหัวใจมีศีลมีธรรมนะ คนยกย่องสรรเสริญไหมล่ะอย่างเงี้ย รีบไปยกย่องถ้าเป็นนักบวชทีนี้ นักบวชนักพจน์ นักบวชนักพจน์ที่ดีก็หมายถึงว่า รู้จัก รู้ตัวเองแล้วก็รู้คนอื่น รู้จักคุณค่า เขาให้ข้าวมาท่านถ้างั้นท่านจะกล่าวไว้เรื่อง เรื่องพิจารณาทำไม พิจารณา ปฏิสังขายโยเป็นต้น ก็เป็นอยู่ลักษณะต้องพิจารณา แล้วพิจารณาพิจารณาสังขารร่างกายด้วย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเนี่ย ลำบากกับมันไหมมันเสื่อมไหมล่ะเสื่อม ทำไมไม่เสื่อมนะ หลวงพ่อต้องซ่อมเหมือนกัน ซ่อม ซ่อมพอพอไปอยู่ได้แต่อย่าไปซ่อมเอานะถ้าซ่อมหวังจะเอาแล้วยุ่งเลย ซ่อมเขานี่ไม่ตายหรอกคงไม่ใช่ ไปโรงพยาบาลก็เช่นกัน หลวงพ่อเคยพูด เล่าให้ฟัง ถ้าไม่อยากปวดฟันถอนทีเดียวเลยถอนนะไม่ต้องแต่มันจะปวดอย่างอื่นนะต้องเข้าใจนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นแล้วบางคนก็มาให้หลวงพ่อต่ออายุนี่คือนี่คือความจริงมาต่ออายุ อายุเกือบร้อยปีแล้วเก้าสิบเจ็ดปีมียาย มาให้พระสวดต่ออายุให้ หลวงพ่อว่าโอ้ เดี๋ยวมันจะหายลูกหลานมาด้วยนะมามาเป็นคันรถหรือปิกอัพ อุ้มอุ้มยายมาให้พระมาต่ออายุ ให้สวดต่ออายุ หลวงพ่อมันจะหายอยู่นะหลวงพ่อบอก แต่อยู่หมู่บ้านอื่น อาทิตย์หนึ่งผ่านไป เผาศพยายเสร็จกลับมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยบอกหลวงพ่อว่ายายจะหายโอ้ยหายแล้วหลวงพ่อหายแล้ว เผาเหลือเถ้าไหมเหลือกระดูกไหมหลวงพ่อว่า หลวงพ่อพูดนะถ้าพูดถึงเรื่องตายจริงๆเนี่ยก็สบายใจเนาะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะขอให้มีความสุขกันทุกทั่วหน้า โอกาสหน้า พบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ